สวัสดีครับ วันนี้เรามาแหกคุกกันดีกว่า เรามาเป็นนักโทษแหกคุกเนาะวันนี้ ก็ดูทรงแล้วก็ <laughs> สงสัยไม่พ้นกระโดดอีกแล้วแหละฮะ ไป ลุย เปิดฉากมันก็ตายก่อนแล้ว โอเค อาชืบ อ้าว นิดๆ คือเอาจริงๆแล้วไปดูนะครับ น้องๆหลายคนนะ เล่นเก่งมากเลยนะ คือแบบกระโดดกันชุบฟับชุบชับแบบเซียนมากเลยนะ สงสัยเรา เราไม่ได้มีแนว ไม่ได้แบบ เรียกว่าจะไม่ได้เล่นเกมแบบแนวแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องใช้แบบ เกมที่แบบบูบูอย่างเดียวเลยใช่ไหม เกมแบบความอดทนกับความสามารถนี่คือไม่ได้เลยใช่ไหม ไป โอ้เลเซอร์ เลเซอร์ กระโดดอีกแล้ว เอาจะตายมั้งไหม ต้องตายมั้งเหรอวะเราอะ เรื่องกระโดดนี่ อ่ะนั่นไง ปะโถเอ้ย แต่เอาจริงๆนะครับ เกมนี้นะ คือมันเห็นตัวละครไง ซึ่งมันเป็นเห็นตัวละครมันก็จะทำให้เราแบบกะจังหวะได้ง่ายกว่า ถ้าเราไม่เหมือนเกมนั้นอะ เกมที่ผ่านๆมา คือมันไม่เห็นตัวละครอะ มันเลยแบบ เราก็ต้อง ต้องปริ่มๆเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ยว่าตัวอะไร ขอเติม Robux นะครับ ไป ไม่ต้องกระโดดก็ได้เนาะ อันนี้มุดไป ใจเย็นๆ มี มีคนมาเล่นด้วยนะ ดูรู้สึกว่าเกมนี้คนเล่นเยอะนะครับ เล่น ดู ดูข้างบนนะ ด่านข้างบนเห็นไหม อันนี้อะไรนะ ขั้นห้า ความคืบหน้า มีบอกด้วยนะว่าความคืบหน้ามันจะไปไกลขนาดไหนอะ คือมันดีตรงนี้แหละครับ เราก็ยังพอรู้นะว่าจุดมุ่งหมายเราจะถึงเมื่อไหร่เนาะ อ่ะ อันนี้อะไรกระจก กระจก อ้าว ไม่มีคีย์การ์ด เอาเปิดไม่ได้ สงสัยไอ้ยามที่หลับตัวเมื่อกี้แน่ดิ ต้องมีอะไรไปทำมันด้วย เอามีเพื่อนมาอีกคนแล้ว อ๋อ ใช่ ใช่เลย อ๋อ นี่ไงล้วงกระเป๋า ยังไงเนี่ย ล้วงเสร็จต้องเตรียมวิ่งไหมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนมันลุกขึ้นมาไหม จำก่อนแล้ว คีย์การ์ด คีย์การ์ด อ่า โอเค อะไรไฟเทคเหรอ เอา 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 อืม ไป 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 โอ้ย สบาย ต้องใช้คีย์การ์ด อืม เอาอีกแล้ว กระโดดอีกแล้วพี่น้อง เออ เออ เอายังดี ดูง่ายกว่า อ้าว ก็ไม่วายเนาะ ไม่วายที่จะตายจริงๆนะครับ อืม แต่มันดีนะ มันไม่ได้แบบยาวไกลขนาดนั้น คือแต่ละด่านนะครับ คือด่านเขาจะแบบ เออ ไม่แบบ ไม่ซีเรียสมาก ไม่กดดันมาก อันนี้แบบยังพอ ยังพออารมณ์อร่วยเนาะ ก็ยังแบบเห็นปะ ไอ้ตรงจุดเซฟเขาอะ อ่ะ แป๊บเดียวเองเรามาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ใช่ไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของด่านเขาแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดิ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ กระโดดบนท่อใช่ไหม เอ้า กระโดดบนท่อแต่ตายเฉยเลย หรือว่าไงโดดลงน้ำแม่งเลยไหม โดดลงน้ำไปแหละ ลองดูดิ อ้าว เออ ให้โดดลงน้ำ อืม แนวดี แนวดี แนวมาก ไป อันนี้ก็ต้องกระโดดไปก่อนนะครับ เพราะวิ่งลุยน้ำไปเดี๋ยว ไม่น่าจะได้แล้วมั้ง อ้าว อุ้ยโดดมาฝั่งนี้ เจอแมว เติม Robux แมวเติม Robux ไปไป ให้โดดมาเสียเที่ยวเลย ตอนนี้เลือกแล้ว ไอ้ทางนู้นเหรอ ทางไหน ทาง ทางนี้ละมั้ง ทางตรงใช่ไหม ทางตรงดู เดี๋ยวไปอีกที อ้าว ทาง ทางตัน โอ้โห หักมุมมาก ใช่ หักมุมจริงๆ มันต้อง มันต้องไปทางซ้ายนะครับ อืม มีลูกเล่นนะเนี่ย เกมนี้นะ แต่ แต่โอเค ถือว่าไม่ได้ยากมากครับ ก็เพลินๆดีนะ อันนี้ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วของด่านละ อย่างน้อยก็เกือบครึ่งทางละ อันนี้เล่นประมาณไม่ถึงกี่นาทีเลยนะ อ่ะ มีเซฟให้ได้ตลอดนะครับ อันนี้อะไรนะ อ๋อ เดินตามทาง โอเค ง่ายหน่อย ไม่ยากมาก คือแบบ โอ้โห เดินไปละ ว่าจะกระโดดลงน้ำดีไหม ดูว่าจะตายไหม แต่ว่าถ้า ถ้าทรงนี้โดดลงไปตายแน่นอนแหละ อืม ถือว่ารอดแล้วนะ ไปอีกนิดนึง โอเค มา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ผ่านด่าน มีแบบผ่านด่านด้วย ฝาท่อ อ๋อ อันนี้อะไร ประตู เปิดไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ เติม Robux กระโดดขึ้นมา อ๋อ นั่นไง เพื่อนมันกระโดดไปละ ไป เพื่อนรอด้วย โอเค เพื่อนมายืนรอนะ เปิด เอาไอ้เพื่อน โอ้โห เอา กวนตีนแล้วเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยกวนตีนแล้ว เอาไหนไหนไปไปก่อนเลยไป โอ้โห ชื่อ โดดลงไป อ่า มาอีกแล้วครับท่าน โดด ล้อขอบดีกว่านะเราเนาะ ชุบ แน่แน่แน่ เอาตรงกลางเลยเหรอ อ่ะ ชับเรียบร้อย เรื่องกระโดดเนี่ยยกให้เราเลย เอาไปข้างๆก็ได้วะ เอาโป่งอีกทีนี้ เบียดไม่ได้อีก กระดึบกระดึบ ชุบ อ่า อ่า สบาย คีย์การ์ด ชุบ ไปดีกว่าไม่รอมันละ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตำรวจ เลเซอร์เหรอ เฮ้ย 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 ก็วิ่ง มันก็วิ่งอ้อมข้างหลังมัน อ้าว เฮ้ย ไอ้นั่นมันทะลุไปได้ไงอะ วิ่งอ้อมหลังตำรวจก็ได้ถ้างั้นนะ เขาไม่ได้จำกัดนี่ วิ่งอ้อมแม่งเลย อ้าว เฮ้ย ปัดโถย นี่มันตวัดมาโดนอีกนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปมาดูเหมือนง่ายนะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะเนี่ย อย่างนี้ถ้าเรากระ อ้าว โอ้โห เฉียดเฉียดก็ไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อน ไอ้เพื่อนเรามันหายไปแล้ว มันไปแล้วแน่เลยอย่างเงี้ย มันน่าจะไปแล้วแน่เลย เรารีบก่อนแล้วเร็วๆ โก้ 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 อ่ะ ไปข้างหลัง เอาข้างหลัง อ่า มีอันนี้ครึ่งหนึ่งละ สบายใจละ เฮ้ย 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 ไป เอา เอา เฮ้ย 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 วิ่ง อ๋อ สบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของด่านแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับ ได้อยู่เพลินอยู่ คือด่านเขาก็แบบไม่ได้ยากมาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายมากอ่ะ ก็เพลินดีอ่ะ เอาเป็นกระจก เอาไปไงเนี่ย อ๋อ มีบันได อืม ด่านนี้ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ มีบันไดผ่าน ชึบชึบ อ่ะ เรียบร้อย ไม่ทำไมมันต้องตายด้วยอะ ฮะ เล่นแบบไม่ตายได้ไหม ตายตลอดแนว ไป เดินไป อึ๊บ สงสัยต้องกระโดดดีกว่ามั้ง เดินแบบนี้ เออ กระโดดน่าจะโอเคกว่า เดินไปเดี๋ยวเฉียดตายอีก อันนี้ กระโดดลังเลยเพื่อน ชัวร์ เฮ้ย เอาปีนท่ออีกแล้ว โอ้ย ตำรวจเพียบเลยนะพี่น้อง ค่อยๆเดินก่อน อ้าว ประตูเข้าไม่ได้ เออ ลูกศรมาให้ไปทางโน้นชัวร์ เข้าไม่ได้แน่นอน เอาโดดท่ออีกแล้ว อืม เออ ต้องล่วงทุกที แต่เพื่อนเรามันยังไม่มาเลยนะ เพื่อนเรามันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ เห็นไหม เพื่อนเรามันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ยังไม่มาเลยเห็นไหม เห็นปะ เดินบนท่อจะร่วงอีกไหมเนี่ย เออ แต่ว่าโอเคนะครับ เกมนี้คือแบบเพลินเลยนะ มีแบบด่านแบบเพลินเลย แบบมีหลากหลายเลยนะ อันนี้ลงโดดเล่นอยู่ อะไรนะ เขาเรียกโพ อะไรนะ เทมโพลีใช่ไหม อ้าว โดดเห็นพอดีอีกเนาะ เอา เออ ไปทางนี้พอดีเลย โอ้ มันปีนได้นี่ด้วยนี่ เดี๋ยวก่อน ไอไฟอันนี้คืออะไร ล้อขอบไปเหรอ ล้อขอบ ล้อขอบ เอา ใช่ไหม ไฟจะลวกไหม อ้าว อ๋อ ก็คือเส้น เส้นนี้แหละครับ ห้ามโดน อ้าว ไอ้เพื่อนมันมาแล้ว เพื่อนมันมาแล้ว เรารีบไปก่อนลูก อ้าว เอา อีเพื่อนมันมันโดดตรงกลางเลยนะนะ ไม่เป็นไรด้วยนะ อ๋อ คือแค่เอาจริงๆเราไม่ตรงเชือกเฉยๆ อืม ยากเหมือนกันนะเนี่ย เรากลัวแบบกระโดดเลยไปอย่างงี้ไง ฮะ เอาไป กระดึบ กระดึบ มากระดึบ ผ่าน อันนี้คืออะไร อ้าว แล้วตายได้ไงอ่ะ มันก็ไม่ได้โดนเนี่ย มันตายได้ไงอ่ะ อ๋อ งงมาก แต่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของด่านแล้วนะครับ เอา ไอ้เมื่อกี้มีคนร่วงลงมาตายเหรอ อ๋อ เติม Robux เติม Robux อืม อันนี้จะมีอะไรไหม จะหักไหม เอาไม่หัก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผ่าน ตู้นี้ทำไม อ๋อ กระโดด อืม กระโดดอีกแล้ว เรื่องกระโดดเนี่ย เสียวตลอด ต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆเดินเลยอะ ค่อยๆเล็มเลย อ้าว วิ่งออกไปข้างนอกทำมะเขืออะไรวะเนี่ยฮะ ไม่ต้องมาวิ่งข้างในอีก ดูอันนี้น่าจะกระโดด กระโดดยากหน่อยนะ สงสัยต้องเอาแบบโดดแบบมุม มุมโค้งๆสามเหลี่ยมดีกว่า มังกรทำไม อ๋อ เติม Robux เอ้า มันเดินผ่านได้ด้วยนะเมื่อกี้นะ อืม โดดดีกว่า อืม สลับไป สลับไป เออ โอเค สลับไป ชึบ ว้าว ล้อข้างตึกเว้ยท่านผู้ชม อันนี้เป็นเหมือนแบบ Mission Impossible เลยนะ ดีเนี่ย ถ้าคือแบบผจญภัยเขาเรียกอะไรนะ Survivor เหรอ เป็นแบบแนวแบบอย่างเงี้ย เออ แบบเพลินดีนะ คือไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วก็คือแบบมีหลายรูปแบบอะ ไม่ใช่แบบ เอออะไรจะให้โดดตายอย่างเดียวเลย ก็ อันนี้มันแบบ มันยังต่อให้มันมีเลเซอร์ แต่มันก็มีหลายรูปแบบเห็นไหม คือมันไม่ใช่เป็นแบบกระโดดแบบ เออ ต้องทิ้งห่างอะไร อันนี้ก็ยังดี ล้อขอบ ล้อขอบมุมตึก วิ่ง วิ่งใส่มุมตึกอย่างเดียวพอ อ่ะ โอเค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะท่านผู้ชมนะ น้องๆหนูๆเล่นได้สบายเลยครับ เพลินๆเลยนะ อันนี้อะไรลูกกระสุนปืนตำรวจเหรอ มันยิงยังไงเหรอเนี่ย วัดยังไงเนี่ย ต้องตายใช่ไหมเรา ด่านไหนบ้างที่ไม่ตาย คือดูจังหวะอะ จังหวะมัน มันมั่ว เห็นปะ มันไม่มีจังหวะอะไรเลย มันนึกจะ จะยิงก็ยิงมา อ่ะดูดูเนี่ย เราไม่ข้าม มันไม่ยิงเลยนะ ดูดู เห็นไหม อ่ะ ยังไงเห็นไหมนะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะมาถอดตรงนี้ก็ไม่ได้นะ แต่ของเรามีข้ามฟรีสองครั้งด้วยนะ อ่ะ เดินมั่วๆเนี่ย เนี่ย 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 อ่ะ แล้วแต่มันยิงเหรอ อืม โอเค เฮ้ย ไหนโดดลงไปข้างล่างเหรอ โดดลงไปข้างล่างไหม อ๋อ นี่ไงเชือก อุ้ย มีแม่สาวน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ เนี่ย เนี่ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงอะเล่นเก่งนะ นั่นน่ะ ดูดิ กระโดดดึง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 ไปเลย ดูข้างล่างมีอีกคนหนึ่งมากำลังมา อะไรอะ ทำไมเขาดูง่ายจังเลย เขาโดดดึงดึงดึงไปเลย ไอเราคู่เราเนี่ย ชัวร์เลย ดูยังกระดอกกระแดกอยู่เลย ยังเดินงึงงักอยู่เลย ไปเลย ไปก่อนเลย มาดันอยู่นั่น ไปไป แต่เหลืออีกแค่หกเปอร์เซ็นต์เองนะ เราก็ถึงที่หมายแล้วนะ อ่ะ อึ๊บ อ๋อ ปีนขึ้นไปใช่ไหม ดูคนเมื่อกี้เขาวิ่งโดดบึ้ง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 ไปถึงเลย อ้าว ปลาฮอ อ๋อฮอ เอาขึ้นฮอไป ใช่ไหม ขึ้นไปบนฮอ อืม เปลี่ยนด่าน เขามาอยู่ในป่า ปลา ปลาทำไมจ๊ะ เปิด อืม เข้ามาอยู่ในห้องอีกแล้ว เปิดล็อก อ้าว พี่น้อง นี่คืออะไร ผ่านแล้ว เราผ่านหนึ่งรอบแล้วของเกม ใช่ไหม ใช่ดิ ใช่ป่ะ ผ่านแล้วเนี่ยลองเข้าอันนี้เมื่อกี้มันเข้าไป โอเค ใช่แล้ว เราผ่านแล้วหนึ่งรอบพี่น้อง อุ้ย ได้นี่ด้วยนะ ได้สปริงมาใช่ไหม เป็นสปริง ไอ้สปริงนี้มันโดดสูงหรือวิ่งไววะ ไอ้สปริงเนี่ย โอ้ มีคนเยอะมากนะครับ ตามทางก็มีเยอะเรื่อยๆนะ ก็เดินผ่านเรื่อยๆนะ ก็คือเป็นเกมที่เพลินดีครับ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนดูดิว่าชัวร์หรือเปล่าว่า ถ้าลงไปแล้วมันเจอไอ้ท่อระบายน้ำใช่เลย อ่า ใช่เลย อันแน่เดินกลับ อย่างน้อยเราก็ภูมิใจอ่ะ เราก็ผ่านแล้วรอบนึง มีสปริงด้วย เดี๋ยวกดสปริงดู โอ้ยวิ่งอย่างเร็ว เอาสปริงมาวิ่งเร็วทำไงอะ ร่วงตายสิ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่เนี้ยครับ แต่อย่างน้อยเราก็ เกมนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่กระโดดไม่ค่อยเก่งแบบผมนะก็เล่นได้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามเราด้วย ขอบคุณครับ